โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนด้วยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็จะมาสอน ติดตั้งมอดแมพเหมือนเดิมนะครับ ผมส่วนแมพวันนี้เป็นแมพอะไร เป็นแมพ 4K นะครับผมสำหรับหลายๆคนขอมานะว่าแมพที่ลงไปก่อนๆก็จะเป็นแมพแบบสำหรับโทรศัพท์เครื่องที่มันไม่ค่อยแรงนะครับผม ซึ่งก็ทำไปเยอะแล้วส่วนวันนี้จะมาทำแมพแบบภาพสวยจัดเลยนะครับผม ก็เครื่องผมก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าลงได้ไหมถ้าลงได้เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะลงได้นะครับผมไปดูพร้อมกันเลย เดี๋ยวเหมือนเดิมครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ส่วน ลิงก์นี้ผมเอามาจากช่อง CRAZY IT เหมือนเดิมนะครับผมโอเคไปเลยไปลุยกันเลย กดติดตั้งเลยครับผม เดี๋ยวเรารอทำพร้อมกันเนาะเพื่อมันจะไม่ข้ามขั้นตอนนะครับผมเดี๋ยว มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวเราแก้ไปด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูมันโหลดเสร็จก่อนนะฮะ โอเคนะแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ไฟล์ใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมไฟล์ประมาณ50 เมกเลยนะ เพราะว่ามันเริ่มจากเป็นไฟล์ภาพ 4K นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้เพื่อนดูนะว่ามันจะไหวไหม ถ้าเกิดเครื่องผมมันไม่ไหวนะ ผมแค่จะลองให้ดูในโหมดฝึกซ้อมนะครับผมแค่นั้นเองนะแต่ถ้าเกิดมันไหวผมจะไปลองเล่นในเกมให้ดูนะครับ ก็ยังไงก่อนที่จะติดตั้งยังไงอย่าเพิ่งทำนะครับผม เดี๋ยว ดู ให้เสร็จก่อนนะครับผมดู ว่ามันสวยหรือยังมันถูกใจไหมเดี๋ยวเสียเวลาลบเข้าลบออกเปลี่ยนไปใหม่อีก หรือถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็สามารถไปดูแบบอื่นได้นะครับผมนะ มีเยอะมากนะครับผม มีให้เลือกเยอะแยะเลย โอเคนะแป๊บนึงนะครับ ส่วนแบบนี้ก็จะใช้ไฟล์เยอะจะเป็นไฟล์ 4K นะครับผมจะเป็นแบบภาพชัดแต่ส่วนแบบต่อไปก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมนะครับผมเป็นภาพปกตินี่แหละ แบบนี้คงทำบ่อยไม่ได้ครับผมหนักเครื่องนะ โอเคแป๊บนึงนะฮะใกล้เสร็จละ โอเค เสร็จแล้วผม ไปเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลย เหมือนเดิมครับผมส่วนใครที่ทำเป็นแล้วเนี่ย ก็สามารถทำได้เลยนะส่วนใครที่ทำไม่เป็นก็ทำพร้อมผมนะครับผมโอเคตั้งแต่เราไปหน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับเลือกตัวจัดการไฟล์นะครับผมตัวนี้นะ หรือแอปพลิเคชันที่สามารถจัดการไฟล์ได้นะครับทุกแอปพลิเคชันเลย ไป แล้วเข้ามาไฟล์ภายในเครื่องนะครับผมตรงนี้ด้านล่างนี้นะครับผมไฟล์ภายในเครื่อง แล้วเลื่อนหาไฟล์คำว่าดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลด คือไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้จะอยู่ในข้อไฟล์ดาวน์โหลดนะตรงนี้เองครับผมเข้าไปเลย โอเค โอเคครับผมไฟล์เมื่อกี้น่าจะชื่อว่านี่ครับผม mod rv 4K นะครับผมกดคลิกค้างที่ไฟล์นะคลิกค้างที่ไฟล์แล้วก็ เลือกไฟล์ตรงนี้กดเพิ่มเติมแล้วก็กดขยายการบีบอัดไฟล์นะครับผมหรือ แตกไฟล์นั่นแหละครับหรือภาษาอังกฤษบางเครื่องก็จะเป็น extract here นะครับผมกดไปเลย ตกลงครับ โอเครอมันแตกไฟล์นะครับผม โอเคเสร็จแล้วเราก็เข้ามาตรงใน Android นี้นะครับเข้าไปเลย Data เข้าไปเลยนะครับผมไฟล์เข้าไป นี่ผมตอนนี้มันจะมีไฟล์อยู่2ตัวคือ extra กับ resources ขั้นตอนคือเราต้องทำ2รอบนะครับผม นี่คือไฟล์ extra ใช่ไหมครับ โอเคนะเราทำมาแรกก่อนนะครับผมเข้าไปใน extra ก่อน asset bundle นะแล้วก็ copy ไฟล์ npc กับ scene มานะครับผมเข้ามา คัดลอกนะครับผมไป กดลูกศรกลับด้านบนนะกลับไปถึงหน้าแรกก่อนที่จะเข้าดาวน์โหลดเลยนะครับโอเคหน้านี้เลยนะแล้วเลื่อนหาคำว่า Android Data นะครับผม ถ้าเร็วไปก็ ปรับ slow ดูเอาก็ได้นะครับผม เผื่อบางคนเขา เคยทำแล้วนะครับผมเขาจำไม่ค่อยได้ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์เกม rov นะครับผมส่วนใครมี เครื่องใครขึ้นรูปเกมให้ก็เลือกได้เลยนะครับผมส่วนเครื่องใครไม่ขึ้นรูปเกมให้ต้องหาชื่อก็ทำตามผมนะชื่อไฟล์เกมจะชื่อว่า นี่ครับผม com.garena.game.kgth นะครับผมเข้าไป แล้วเลือกเข้าไฟล์ นี่ครับ extra นะครับผมเมื่อกี้นะ extra asset bundle แล้วก็อย่างนี้ครับผมกดวางไปเลยนะกดวางแล้วก็กดแทน โอเคตอนนี้เราเสร็จเป็นหนึ่งขั้นตอนแล้วนะครับผมขออภัยนะครับผมเป็นหวัดนะ ตอนนี้เราเสร็จเป็นหนึ่งขั้นตอนแล้วนะครับ ก็กลับไปตัวที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับผมตัวดาวน์โหลดเหมือนเดิมเมื่อกี้อีกไฟล์หนึ่งนะ ดาวน์โหลดของเราอยู่ด้านล่างนะครับผมไป แล้วก็เลื่อนหาไฟล์เมื่อกี้ครับผมที่เราแตกไว้ก็ชื่อว่านี่ mod rv 4K นะครับผมไป เข้าไปนะครับ เมื่อกี้เราใช้ extra ไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เราจะมาใช้ resources ด้านล่างนะครับผมเข้าไป นี่ผมไฟล์ C นี้นะผม คลิกค้างเหมือนเดิม กดคัดลอกด้านล่างผมคัดลอก และกดลูกศรกลับไป หน้า แรกเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลื่อนหา Android โอเค Data แล้วก็หาไฟล์เกมนะครับผมเหมือนเดิมนะ com.garena.game.kgth ไฟล์ แล้วก็ resources นะครับผมเข้าไปเลย asset bundle นะ โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เรากดวาง แทน แค่นี้ครับผมเสร็จแล้วครับผมตอนนี้ไฟล์ในเกมหรือแมปในเกมของเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ 4K นะครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันในเกมนะครับ นี่ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับแมปใหม่โอ้โห อันนี้คือผมปรับสุดนะ HD สูงสุดนะ แต่ว่าการแสดงผลสูงสุดไม่ได้นะผม โทรศัพท์ไม่ถึงนะฮะ นี่ ถ้าคนไหนอยากได้อย่าพลาดเลยนะผม สวยจัด ดู ดู ชาลาสักกัดไปละสักตั้งไหมล่ะ เดี๋ยวเราวิ่งรอบแมปให้ดูสักนิดสักหน่อยดีกว่าครับ พุ่มกลางไม่ว่างแน่นอนนะครับผม รับรองว่าปลอดภัยนะฮะ ไป เราไปวิ่งรอบแมปกัน ไปเริ่มจากบ้านเราดีกว่า โอ้โห ทำไมมันขาวสว่างอย่างนี้วะ เดี๋ยวมันต้องมีอะไรผิดพลาดได้แน่เลย แล้วผมเปิดแสงสุดมันเลยเป็นอย่างนี้ แสบตากันไปดีครับน้องๆ ไป วิ่งดูกันดีกว่า ก็จะเป็นประมาณอิฐเหรอ เป็นบล็อกหินนะครับผม เป็นหินนะ ในบ้านเกิด ในบ่อก็ไม่มีน่ามีอะไรนะครับผม ไม่มีอะไรนะ ไป เพราะว่าน่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูตรงมังกรดีกว่า บ่อมังกร โห สวยเลย ผมว่าสวยอยู่นะ ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเราเอาดีไหมวะ เดี๋ยวลองไปเล่นให้ดูสักตาดีกว่านะ เล่นดีไหมวะทุกคน <laughs> ไม่กล้าเลยตอนเนี้ย ไปก็ได้ผม ไปดูกันในเกมดีกว่า ไป นี่นะครับเพื่อนๆ ผมลืมบอกไป ถ้าของใครขึ้นสีชมพูอย่างนี้นะครับ แปลว่าเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเพื่อนๆอ่ะ ปรับค่าไม่สุดนะครับผม การแสดงผลและ ปรับการแสดงผลไม่สุดนะครับผม ถ้าจะเล่นแมปนี้นะครับผม ต้องปรับสุดเท่านั้นนะครับผม นี่ครับผม งานจะเป็นแบบนี้นะ เมื่อกี้ผมลองมาเล่นมาโคตรเอ๋อแล้วครับ ไม่เห็นอะไรแล้ว จะเห็นเป็นหญ้าลางๆนะครับเห็นไหม เราต้องใช้ความชินจากการที่เราเคยเล่นเอานะครับผม ซึ่งมันน่าไม่ค่อย work นะครับผมนะ งั้น ผมเลยจะมาเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับผมว่า เราควรจะปรับการแสดงผลให้สุด ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้นะผมดูดิ มีตรงไหนวะเนี่ย buff แดงใช่ไหม อย่าให้แบบนี้เกิดขึ้นนะเพื่อน เดี๋ยวจะลำบากคนอื่นในทีมนะครับผม อย่าให้ผมลำบาก อย่าลำบากหลายคนนะผม ผมลำบากคนเดียวพอเมื่อกี้ เพื่อนคงหัวร้อนกันไป แต่ก็ชนะอยู่นะครับผม แหม ถ้าเพื่อนลืมนะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ส่วน ประมาณ ถ้าให้ไม่ให้มันเป็นแบบนี้นะครับผมมีวิธีเดียวคือปรับให้สุดนะครับผม ถ้าใครมันขึ้นแจ้งเตือนว่ามัน ทำให้เครื่องแหลกหรือลดประสิทธิภาพของเครื่องนะครับผมก็ไม่ต้องใช้แบบนี้นะครับผมสามารถไปโหลดแบบอื่นได้นะผมจากในช่องของผมเลยนะครับ มีเยอะนะครับผมที่แบบที่ไม่ต้องใช้พื้นความอะไรนะ ไอการแสดงผลเยอะนะครับผมแบบธรรมดาเนี่ยนะครับผม หรือสำหรับใครที่ต้องการแบบ ลดความแหลกนะครับผมนะ ไม่เอาภาพสวยแต่อยากลดแหลกนะผมก็มีนะครับผมแบบดินน้ำมันนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมไปหาทำได้เลยนะครับผมนะมีทุกอย่างนะครับผมนะพวกแมปเนี่ย ก็เพื่อนๆหลายคนก็อยากจะได้แมปแบบ33หรือ11บ้างนะผมก็พยายามจะไปหามาให้นะไม่รู้ว่า มันจะมีหรือเปล่านะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอให้สนุกกับการ เล่นเกมนะครับผมทุกคน ก็ตรงนี้เขียนว่าอะไรเนี่ยดา ซันเหรออะไรวะ ไม่รู้แหละครับผมก็น่าจะเป็นเครดิตคนทำนะก็เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย